ถ่ายให้มันดิลูกพี่
นี่ถ่ายวิดีโอในการเดินหน่อย
500 โลเองพี่
500 เมตร 500 โล ไกลกว่าเรามาจากกรุงเทพอีก
ก็หายากอยู่อะ
นี่กำลังจะเดินเข้าไปน้ำตกไทรทองครับ คาดว่าทริป3อุทยานเหลือ2ครับ อีกอุทยานหนึ่งคงเฉียด
ให้ถ่ายฉันเข้าเดินไม่มองหลังเลย
เดินกันขาลากครับงานนี้ เฮ้ยนี่เราถึง100 เมตรยังวะ
ยัง
ยังเหรอ เฮ้ย100 เมตรมันไม่ไกลขนาดนี้นะ
เดินสามหมายิ้มอ่ะ
ฐานปีนกำแพง
หาเอวอะดิ
ไหนวะ
นี่พี่ตะข่ายไม่มี นี่ถามน้าเขาก็ได้ว่าไปแล้วมันมีน้ำอ่ะน้ามันมีน้ำตกไหมครับ
มี
มีนิดเดียวน้ำมีนิดเดียว
มันมี มัน ฮะ เล่นไม่ได้ใช่ป่ะ
ก็
ได้อยู่
เล่นได้
แล้วถ้าเดินไปมันคุ้มกับการเดินไหมนะ
ก็แล้วแต่ ว่าชอบเล่น
ขณะนี้เอลกำลังมีการลังเลเกิดขึ้น
กลัวไม่คุ้มมาดิ
เสียคนละ20เองเอล
กลับหัวล่างมาเลยนะ